รายงานผลการติดตามครั้งที่ 2 ตามที่คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ได้มีมติเห็นชอบให้คณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ลงพื้นที่ติดตามและประเมินผล โครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ประเภทโครงการก่อสร้างและโครงสร้างพื้นฐาน ในคราวการประชุมคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2567 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วชั้น 3 คณะอนุกรรมการจึงได้ดำเนินการติดตามและประเมินผลโครงการประเภทโครงการก่อสร้างและโครงสร้างพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ครั้งที่ 2 จำนวน 39 โครงการ โดยมีโครงการติดตามต่อเนื่องประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จำนวน 1 โครงการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวน 2 โครงการ และโครงการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จำนวน 36 โครงการ จำแนกตามรายอำเภอได้ดังนี้ อำเภอเมืองสระแก้ว 10 โครงการ อำเภอเขาฉกรรจ์ 4 โครงการ อำเภอวังน้ำเย็น 2 โครงการ อำเภอคลองหาด 4 โครงการ อำเภอวัฒนานคร 5 โครงการ อำเภอโคกสูง 1 โครงการ อำเภอตาพระยา 3 โครงการ อำเภอวังสมบูรณ์ 1 โครงการ และอำเภออรัญประเทศจำนวน 9 โครงการ รวมทั้งสิ้นจำนวน 39 โครงการ จากการติดตามและประเมินผลโครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่น พบว่ามีโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 28 โครงการ และโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 11 โครงการ ผลสำรวจความพึงพอใจ คณะอนุกรรมการได้สอบถามความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ ด้วยวิธีการแจกแบบสอบถามประกอบกับการสัมภาษณ์เพิ่มเติม ซึ่งมีประชาชนร่วมการประเมินความพึงพอใจในครั้งนี้จำนวน 130 คน สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. โครงการมีการตอบสนอง แก้ปัญหา สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 56.15 2. ป้ายประชาสัมพันธ์หรือป้ายความปลอดภัย มีรายละเอียดชัดเจนถูกต้อง พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 56.15 3. ความปลอดภัยและความสะดวกที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 64.46 4. คุณภาพความสมบูรณ์และความเรียบร้อยของโครงการ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 56.15 5. ระหว่างการซ่อมสร้างหรือดำเนินโครงการ ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาสังเกตการณ์พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 57.69 6. โครงการมีระยะเวลาดำเนินงานที่รวดเร็ว แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 64.62 7. ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 67.23 และจากการตอบแบบสอบถามของประชาชนในพื้นที่ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจต่อภาพรวมในการดำเนินโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว อยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 67.69
ครับในนามโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาคมครับก็ขอกราบขอบพระคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการปรับปรุงซ่อมแซมถนนนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับทำให้การเดินทางสะดวกคล่องแคล่วมากขึ้น แตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ถนนด้านหน้าโรงเรียนเรานี้มันจะเป็นบ่อลูกรังมีน้ำขังนะครับ ถึงจะเป็นลาดยางอยู่แต่ก็มีขรุขระ แต่บัดนี้เราได้รับงบประมาณจัดสรรจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วมาพัฒนาให้ ทำให้การเดินทางเราสะดวกคล่องแคล่วเพิ่มมากขึ้นครับ ในนามโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาคมก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ
พอใจขึ้นไหมคะ
พอใจค่ะ
ความสมบูรณ์เรียบร้อยของโครงการ
โอเคค่ะ
รู้สึกโอเคเนาะ ระยะเวลาในการก่อสร้างหรือจัดทำเนี่ยค่ะรู้สึกว่ารวดเร็วดีไหมคะ
เร็วค่ะ
เหลียว
เร็ว
เร็วค่ะ
มากเลย
โอเค
เฮ็ดไวขนาดเลย
อืม
ภาพรวมความพึงพอใจแม่รู้สึกพอใจ ในระดับไหนคะ
เอาให้100เลย
ข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะหรือว่าพบปัญหาอะไรไหม
ก็ปัญหามันเราได้ขนาดนี้เราคงไม่มีหรอกแต่ว่าอนาคตมันไม่แน่เพราะว่ามันเป็นถนนลาดยางเนาะเพราะว่ามันเขตนี้มันคือเมืองอ้อย ค่ะ
ยัน
วันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะแต่ตอนนี้ก็พอใจค่ะ
ยันสำรวจ